สวัสดีสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่บนถนนสี่เลนนะครับ สี่เลนเส้นหลัก มาจากสงขลาไปข้างหน้าคือไปเมืองระโนดนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลระวะที่ผมชี้อยู่คืออนามัยนะครับหรือว่าโรงพยาบาลชุมชนนะครับตำบลระวะเดี๋ยวจะพามาดูที่ดินนะครับห้องละห้าหมื่นบาทอ๋อเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลี้ยวซ้ายเยื้องๆกับอนามัยนะครับตรงเขาเรียกว่าโรงอิฐนะครับตรงนี้ เป็นโรงอิฐโรงอิฐอ่านี่ไง ทำอิฐ โอเค ที่ดินแปลงนี้ครับขับตรงไปประมาณสามร้อย ไม่เกินสี่ร้อยเมตรนะครับสามร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรแถวนี้แหละ ตรงไปถนนเส้นนี้เลยนะครับ ห้องละห้าหมื่นบาทหรือว่ายี่สิบห้าตารางวานะครับเอากี่ห้องก็ได้ ติดถนนคอนกรีตนะ ขับตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวถึง โอเค เอาตรงไปตรงไปตรงไป
มือทางเก่ามีหลายทาง
อืม ใช่
ไม่ต้องพามาทาง
ที่ดินแปลงนี้เข้าได้หลายทางนะครับแต่ว่าทางนี้ใกล้ถนนสี่เลนมากที่สุด ข้างในจะเป็นหมู่บ้านนะครับ ใครๆอยู่แถวนี้ก็ลองดูนะครับ ขายไม่แพงเลยห้องละห้าหมื่นบาท เอากี่ห้องก็ได้ ดินมีหลายห้อง โอเค โอเคโอเคเรามาถึงแล้วนี่ไง
เลยไม้เดิม
ตรงนี้เป็นถนนคอนกรีตนะพอตรงมาเจอถนนคอนกรีตเป็นสี่แยก เอาไปเลยไปเลยไปเลย สี่แยกแล้วก็มีคลอง โอ้โหนี่ไงผักบุ้งเพียบเลย คลองผักบุ้งเต็มคลองเลยมองไม่เห็นน้ำซะแล้ว โอ้ที่ดินแปลงนี้เลยนะครับนี่ไงแปลงนี้แหละ ห้องละห้าหมื่นบาทตอนนี้ขายไปแล้วหกห้องนะครับ ยังเหลืออีกเป็นกระตากใครสนใจ ทักมาเลยอ๋อดูทำเลดูทำเล นี่ติดถนนคอนกรีตนะว้าย โอเคเราขายเริ่มตั้งแต่มุมนี้ไปเลยนะครับแต่ว่าที่ว่าติดมุมตรงนี้ขายไปแล้วหกห้อง ที่สวยนะครับ ลึกประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เมตรนะครับความลึกแต่เราขายเป็นตารางวานะ โอเค ห้องละ ห้าหมื่น บาทหรือ โอเคโอเคเอาเอาไปไปขับไปเลย ข้างหน้าจะเป็นหมู่บ้านนะครับห่างจากของไฟฟ้านิดเดียวประมาณไม่ถึงร้อยเมตร นี่คือเสาไฟฟ้านะครับ นี่ไง ห่างหมู่บ้านมานิดเดียว โอเค นี่ถึงหมู่บ้านแล้วห่างอยู่ใกล้กันนิดเดียวเอง ใครสนใจทักมานะครับขายห้องละ ห้าหมื่น บาทใกล้กับโรงพยาบาลชุมชนตำบลระวะอำเภอระโนด จังหวัดสงขลานี่ไงบ้านคน สนใจทักมาครับศูนย์ เก้า เก้า สาม หก สี่ สอง ห้า หก หกติดต่อนายชาญเลยนะครับคนนี้เลยนะครับ
อย่าให้รอบๆละ
โอเคสวัสดีครับ